คู่นี้ในเวทพิกัด 45 กิโลกรัมของเพชรโพงามส.คงกระพันครับจะเจอกับเพชรใหม่ STP Recycle อีกหนึ่งนักชกจากสังกัดส.คงกระพันถัดจากเจ้าเพชรสองเมืองเมื่อสักครู่นี้ก็พลาดท่าแพ้คะแนนให้กับซูเปอร์บอลแลมพาร์ด muay thai ไปครับกรรมการใจดีลูกบางปลาสร้อยครับเป็นผู้ชี้ขาดบนเวที
ในมุมทางด้านของมาใหม่ STP Recycle ครับก็ยังมีสู้ศึกสทมบางละมุงมาด้วยครับ เอาละครับยกที่1เริ่มต้นขึ้นแล้วครับขยับเข้าหาครับมาใหม่ พยายามจะเน้นไปที่เป้าใหญ่ก่อนครับ
เป็นค่ายมวยคุณภาพนะครับ ค่ายมวยส.พันนุชครับเป็นค่ายมวยคุณภาพที่ชลบุรีเอาละครับ มวยแข็งแรงแข็งแกร่งและดูครับตีด้วยขวาครับมาใหม่ แยกออกมาครับแยกออกมา
เอาละครับ แกะออกมาแยกออกมาว่ากันต่อกลางเวทีครับ ขยับเข้าหาเจอเล่นงานบริเวณฐานล่างครับมาใหม่
เพชรโพงามเอาละครับพยายามจะบวกหมัด ขวาในมาตีด้วยซ้าย ล็อกล่างตีด้วยขวาเติม นี่ครับพยายามจะนวดครับล็อกล่างครับธนาเพชรโพงาม
ขยับต่อครับโยกตั้งจังหวะให้ตนเองครับเป็นมวยคนละทางซ้ายกับขวาครับ เพชรโพงามเป็นมวยประเภทมวยซ้ายครับเจอเบียดแล้วครับ
นี่ครับเปิดเกมเดินชนแล้วครับตีด้วยขวาครับ พยายามจะขวางหน้ากดเอาไว้แต่ก็เจอกำแพงเข่าของธนาเพชรโพงามกั้นเอาไว้ไม่ให้โต้ครับ เอาละครับมาใหม่โอ้โหโดนหมัดขวาครับ เอาละครับนี่แหละครับทำได้แล้วกันเลยครับ โอ้ลูกล่อลูกชนเยอะครับธนาเพชรโพงาม
เอาครับโยกขยับ เพชรโพงามนี่เปลี่ยนการมาเป็นมวยขวาอีกแล้วครับเกี่ยวได้แล้วโต้ด้วยแข้งครับ โยกขยับเข้าหาพยายามจะเน้นกำปั้นครับมาใหม่วงในพยายามจะเด้งตี บิดมาเหลี่ยมนี้ตีด้วยขวาครับ
เอาละครับพยายามจะตะกายโต้คืนครับแต่ว่าไม่ชัดเจนครับทางด้านเพชรโพงาม ไล่จี้เลยครับ มาใหม่ขยับขวายาวจิ้มด้วยหมัดตามแล้วเติมอีกครั้งครับโอ้เรียกว่ามาเป็นชุดครับ เอาละครับล็อกล่างเอาไว้เพชรโพงามพยายามจะเสียบครับ งัดด้วยศอกซ้ายก่อนครับทางด้านเจ้ามาใหม่ ตั้งกำแพงเอาไว้อีกครั้งแต่ไม่สนครับตีฝ่าเข้าไปครับทางด้านมาใหม่
ครับตีอัดกำแพงเข้าไปเลยครับวงในพยายามจะคล้องแล้วก็ตีเดินหน้าครับ เป็นมวยบูอยู่แล้วครับขยับเข้าหายืนใกล้ๆเกี่ยวได้แล้วจิ้มลำตัวแล้วเสียบด้วยคอขวาตาม บิดมาเหลี่ยมนี้ครับดูเพชรโพงามบ้างครับ
เอาละครับพยายามจะ เหน็บกันเข้าไป แลกกันนี่นะครับ ได้คนละดอกครับ ทางด้าน เจ้าเพชรโพงามนี่ได้ทั้งสองแข้งสองกาดครับเอาละครับศอกซ้ายของทางด้านมาใหม่ ไล่จี้นี่แหละครับตามสไตล์ครับ ภายใต้สีเสื้อ STP Recycle ครับดูครับต้อนต่อครับ ทุบด้วยหมัดขวาเติมด้วยเข่าขวาแล้วตีตาม โอ้เวลาแกมาเนี่ยต้องบอกว่าไม่สนไม่ต้องเผื่อแรงไว้เลยครับ
เอาครับเป็นประเภทเอาความโหดสยบความเคลื่อนไหวครับ โยกดึงนิดเดียวแล้วโต้ด้วยแข้งขวาขยับเข้าหาเน้นไปที่กำปั้นนี่ครับ เพชรโพงามตั้งกำแพงเอาไว้และกดเอาไว้เลยครับ
จังหวะฝีมือดีนะครับทางด้านเจ้าเพชรโพงามแต่ว่ารอจังหวะเยอะไปหน่อยครับหมดยกแรกครับ
The Global Fight
แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge muaythai 3 ยกสุดมันแบบเต็ม max พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลก คู่เดือดประจำรายการ เพชรแท้สจต้อย8ริ้วปะทะเพชรออโต้พีพีโปรดักตู้โชว์และศึกชิง champion รุ่นพิกัดน้ำหนัก 72 กิโลกรัมพงศักดิ์เล็ก BCK ยิมปะทะเพชรสายรุ้ง10 เจสายรุ้งถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายนนี้ เวลา 18:25 น.ทางช่องสปริง 26
เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน
พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค
ทั้งข้าว อ้อย มัน ยาง ปาล์ม ข้าวโพด และผักผลไม้
ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน
ปุ๋ยเคมีโฟร์แมน เร่งการเจริญเติบโต
และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมนเพิ่มปริมาณเพิ่ม
มาตามกันต่อที่ MAX Muay Thai สเตเดียมอีกครั้ง ยกแรกผ่านไปครับไอ้หนุ่มหัวทองครับ พยายามพกความมั่นใจมาเต็มอกอยู่แล้วขยับเดินเปิดเกมเข้าหาทางด้านเพชรโพงามเลยครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับดูจังหวะภาพช้าครับเตะหลุดโดนฮุกขวาครับสวนเลยครับ และนี่ครับจังหวะมาถึง2ของเพชรโพงาม และพยายามจะเดินหน้าหวังจะทวงคืนครับเจ้ามาใหม่ แต่ความสวยงามในการออกอาวุธนี่เป็นเพชรโพงามที่ออกได้สวยกว่า แต่ว่าลูกตื้อนี่แหละครับ มาใหม่นี่ตื้อจริงๆครับ เอาละครับยกที่2ครับ จิ้มหมัดขวาลำตัว วงในมาแล้วครับตีด้วยซ้ายครับทางด้านเจ้าเพชรโพงามเสียบ แล้วขวางหน้าโอ้โหศอกขวาครับของมาใหม่ เด้งขวาตาม แม่นี่แหละครับความต่อเนื่องครับเอาเลยครับเด้งซ้ายแล้วพับคาทันทีครับทางด้านเพชรโพงาม
เอาเลยครับยกสองเปิดเกมมาไม่ใช่งานง่ายของทางด้านมาใหม่แล้วครับ เพชรโพงามขยับเข้าจ้วงกำปั้นครับเต็มใบหน้าครับน้ำสะบัดเลยครับ
เหวี่ยงมากะเอาให้อยู่ครับแล้วตั้งคาเอาครับเสียบด้วยซ้าย ตีด้วยขวา แล้วพยายามจะนี่แหละครับทางด้านมาใหม่ก็ตีด้วยซ้ายแปะเข้าไปก่อนครับ
มาลุ้นกันที่วงในบ้างครับโยกขยับยัดด้วยซ้าย ตั้งกำแพงตีด้วยซ้ายครับ เอาครับในเมื่อหนีไม่ออกก็ต้องสู้เข่าแล้วครับทางด้านเพชรโพงามครับ
ครับเสียบซ้ายครับ เด้งขวาเข้ามาก็มาใหม่เสียบยัดขวาบ้าง ยัดซ้ายบ้างครับทางด้านเพชรโพงามแล้วเติมด้วยแข้งครับ ครับตะคุบได้ขวาอีกครั้งครับพยายามจะชวนทะเลาะที่วงใน โอ้แต่แกดื้อจริงๆครับทางด้านมาใหม่เอาละครับแข้งขวาของเพชรโพงาม โดนแล้วเถียงต่อเนื่องเถียงตลอดครับเด็กคนนี้ เอาละครับ แยกออกมาอีกครั้งครับโดยกรรมการใจดีลูกบางวาสร้อย เดินจี้ทันทีครับมาใหม่เหวี่ยงด้วยขวาครับ แล้วขวางเสียบด้วยซ้าย ตีด้วยขวาตาม เร่งทันทีครับทางด้านเจ้าเพชรโพงาม
เอาครับเพชรโพงามพยายามจะเร่งเกมอีกครั้งครับยัดด้วยซ้ายตีด้วยซ้าย วงในดันแล้วยัดด้วยขวา เป็นเกมที่ทำได้ดีเหมือนกันครับสำหรับเพชรโพงามครับ มาใหม่ก็ไม่สนครับโต้ได้เถียงได้เหมือนกันครับ
เอาละครับ มาใหม่เป็นฝ่ายลุกไล่เข้ามาวางแข้งเสียบโต้เข้ามาอีกครั้งครับเพชรโพงาม จับได้ดูครับ ความชัดเจนก็ทำได้ครับเพชรโพงามเอาละครับมาใหม่ ไล่เข้ามานวดเข้าไปครับแลกแบบทีต่อทีต่อเนื่องครับ มุมด้านล่างมุมน้ำเงินมีสทเมาบางละมุงครับ เอาอีกครั้งครับ กรรมการเรียกทางด้านเจ้าเพชรโพงามมาเตือนแล้วครับถอยเยอะไปครับ
เอาครับหลังจากโดนเตือนก็เดินครับเดินหน้าเบียดต่อครับขยับเข้าหาแล้วตีด้วยซ้าย วงในขวางหน้ามาใหม่อาศัยความถี่เข้าสู้ครับ
ยัดซ้าย แล้วตีด้วยขวา มาใหม่มาอีกครั้งครับยัดคืน เอาละครับนัวเนียอีกแล้วครับตี แยกครับแยก
แยกออกมาพยายามจะเปิดเกมต่อครับมาใหม่กำปั้นขวาตีด้วยขวาต่อ วงในลากมาเจอเข้าซ้ายโต้ซ้ายมาใหม่เด้งตี
เอาละครับ โอ้โหดูครับชนอย่างเดียวครับตื้อจริงๆครับมาใหม่ เสียบด้วยขวาดักไว้เจอโต้อีกครั้งแล้วหมดยกที่2ครับ
The Global Fight.
แฟนมวยตัวจริงห้ามพลาดศึกกระชากแชมป์ The Global Fight Champion Challenge มวยไทย 3 ยกสุดมันแบบเต็ม max พร้อมศึกกระชากแชมป์จากผู้ท้าชิงทั่วโลก คู่เดือดประจำรายการ เพชรแท้สจต้อย8ริ้วปะทะเพชรออโต้พีพีโปรดักตู้โชว์และศึกชิง champion รุ่นพิกัดน้ำหนัก 72 กิโลกรัมพงศักดิ์เล็ก BCK ยิมปะทะเพชรสายรุ้ง 10 เจสายรุ้งถ่ายทอดสดวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายนนี้ เวลา 18:25 น.ทางช่องสปริง 26
เกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยโฟร์แมน
พิสูจน์เห็นผลทั่วทุกภาค
ทั้งข้าว อ้อย มัน ยาง ปาล์มข้าวโพด และผักผลไม้
ปุ๋ยอินทรีย์โฟร์แมนบำรุงพืชบำรุงดิน
ปุ๋ยเคมีโฟร์แมนเร่งการเจริญเติบโต
และปุ๋ยอินทรีย์เคมีโฟร์แมน
เอาละครับท่านผู้ชมครับผ่านไปแล้ว2ยกครับในคู่ที่7ของรายการรุ่นพิกัดน้ำหนัก45กิโลกรัมครับระหว่างทางด้านเพชรโพงามส.คงกระพันจากเชียงรายครับในมุมแดงกลับมาใหม่ STP Recycle ครับนักชกจากชัยภูมิในมุมน้ำเงินครับ ดูความนวลเนียครับ โอ้โหและตื้อจริงๆครับเสียบซ้ายเข้ามาของทางด้านเพชรโพงามก็หยุดการรุกของทางด้านเจ้ามาใหม่ไม่อยู่ครับ โอ้โหประเภทเดินหน้าฆ่ามันครับทรงไม่สวยไม่สนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เหลือเวลาอีก3นาทีครับยกสุดท้ายครับ เชียงรายกับชัยภูมิครับ ลุยกันเลยครับ
พยายามจะขยับเดินหน้าเข้าหาบ้างครับเพชรโพงามเด้งตีด้วยซ้าย ตีด้วยขวาหมุนมา มาใหม่ขยับเข้าหาต่อแล้วเสิร์ฟด้วยกันขวาเหมือนกันครับ
มาครับเกาะได้ตั้งกำแพงมาใหม่ก็พยายามจะตะเกียกตะกายตีเอาจนได้แหละครับ แกก็ไม่สนเลยครับขอออกไว้ก่อนครับ เป็นมวยที่พละกำลังเหลือเฟือครับเกี่ยวได้เสียบด้วยขวา แล้ววงในขี้มาเสียบ เอาละครับกดมาตีอีกครั้งครับเด้งด้วยซ้ายครับชนะเพชรโพงาม โอ้มีจังหวะฉายเหมือนกันครับ เอาละครับต้องมีความต่อเนื่องด้วยนะครับชนะเพชรโพงามเอาละครับมาใหม่เข็น แยกแยกแยก
ครับแยกออกมาครับเดินหน้าต่อครับ ห้าวจริงๆครับวันนี้ครับมาใหม่ หลุดออกมาดึงมาตีด้วยขวาเน็บไป ตีคืนเหมือนกันครับมาใหม่
เอาละครับไม่ถอยเลยครับทางด้านเพชรโพงามหลังจากโดนเตือนไปครับพยายามจะแลก เด้งซ้ายมาใหม่คืนขวา เอาละครับ ออกมาตั้งเกมกันอีกครั้งทีบ เอาละครับพุ่งเข้าชนแล้วครับทางด้านมาใหม่ แต่โดนกำแพงครับ ปิดกั้นเอาไว้ครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับลุยต่อ มาใหม่ทุบด้วยหมัดขวาไม่ถึงโดนทีมสกัดเอาไว้ครับ แล้วนี่ครับเล่นงานฐานล่างครับเพชรโพงามแล้วเด้งด้วยซ้าย โอ้เอาละครับคืนไม่ได้ครับจังหวะนี้ของทางด้านมาใหม่
เพชรโพงามขยับเข้ามาพยายามจะยัดด้วยเข่าซ้าย ตีด้วยขวาแล้วกดเอาไว้ครับ ตีแล้วตั้งแล้วกันเอาไว้เลยครับ เอาละครับเกมของทางด้านเพชรโพงามเริ่มเดินเครื่องได้อีกครั้งครับ
โอ้เร่งเลยครับแล้วควบใส่ครับทางด้านเพชรโพงาม มาเร่งเอาในช่วงยกสุดท้ายนี่แหละครับ เอ้าแม่แต่ดึงจังหวะอีกครั้งเสียบด้วยซ้ายรอขวาในนะครับ ไล่แขนมาตี แล้วพับครับตีแล้วขาก็ไม่ถึง1นาทีท่านผู้ชมครับ คู่ที่7ของรายการขยับมาวางแข้งขวาเอาครับ มาใหม่นัวเนียต่อแต่ว่าเรื่องความชัดเจนครับ โอ้ทางด้านเจ้าเพชรโพงามก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนลงไปกว่าเดิมครับ และเดินหน้าต่อทันทีครับ เสียบซ้ายตั้งกำแพงด้วยขวามาใหม่ก็ยังเถียงยังโต้อยู่ครับ
เอาครับขยับเดินเร็วขึ้นครับ ทางด้านเพชรโพงามกลับปั้นขวา ปลายยกแล้ว พยายามจะเร่งเครื่องขึ้นมาอีกครั้งครับ
มาเป็นระลอกระลอกครับ จังหวะเกมบุกของเจ้าเพชรโพงามครับ เอาละครับทำได้แล้วออกมาผ่อนครับ มาใหม่เดินหน้าจิ้มขวาเข้ามา เสียบ เอาละครับยังคงนวลเนียยังคงสวนกันทีต่อทีที่วงในครับแต่ตอนนี้ท่านผู้ชมครับ ใกล้แล้วครับ เอาละครับเพชรโพงามดึงจังหวะแล้วถีบด้วยขวา ครบ3ยกเรียบร้อยแล้วครับในคู่ที่7ของรายการรุ่นน้ำหนักพิกัด45กิโลกรัมระหว่างธนาเพชรโพงามส.คงกระพันในมุมแดงจากเชียงรายครับ ยกนี้เปิดเกมเดินก่อนเลยครับชิงจังหวะในช่วงต้นเกมครับแต่ว่าพยายามจะเดินหน้าชวนทางด้านเจ้ามาใหม่ทะเลาะครับ นี่ครับจังหวะเกี่ยวมาแทงครับทางด้านมาใหม่ โอ้โหดูครับความนัวเนียแล้วเป็นเกมการชกที่ต้องบอกว่าสนุกสนานเลยครับเพราะว่าออกอาวุธกันไม่หยุด นี่เตะขวาฝังมาแต่ก็โดนโต้ครับ โอ้โหเลยนี่ครับโดนเหมือนกันครับทางด้านเพชรโพงามโดยแข้งขวาของมาใหม่กินเปล่าเข้าไปเอาละครับท่านผู้ชมจะไปบนเวทีก่อนครับ
Before we go to the judges' decision, let's check out the bonus round.
สนับสนุนโดย Max Muay Thai Facebook Live และ Max Muay Thai Mobile App ท่านสามารถรับชมการถ่ายทอดสดจากสนาม Max Muay Thai 7 วัน 7 รายการ บน Facebook Max Muay Thai และบนระบบ iOS และ Android Max Muay Thai Mobile App ดาวน์โหลด now on iOS and Android. Bonus for Blue and Red Corner Max Muay Thai Mobile App.
All right, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard for the winner. Draw! เสมอครับ All right, don't go anywhere. We will come back after the break. This is the Global Fight Champion Challenge.